สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ที่อยู่ ติดตามกันใน Facebook นะครับ หรือว่าติดตามกันใน YouTube วันนี้ช่างเบิร์ด ก็มีมีดมารีวิวอีกแล้วครับหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้ ก็เป็นมีดทรงแคมป์นะครับ มีดทรงแคมป์นะครับ เล่มนี้นะครับ วัสดุก็เป็นเหล็กนะครับ จอบหมุนนะครับ รถไถใหญ่นะครับ รถไถฟอร์ดนะครับ ประกบด้วยไม้มงคลนะครับ ฝังหมุดอลูมิเนียมสองนะครับ แล้วก็หมุดทองแดงสองจุดนะครับ ด้ามก็ทำเป็น full tang นะครับ เว้าๆนะครับ เวลาจับก็กระชับมือนะครับ วันนี้นะครับ มากับด้ามที่ ห้าจุดห้า นะครับ ห้านิ้วครึ่งนะครับ ใบยาวสุด สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ขัดคมให้ใสๆนะครับ งานเสร็จสิ้นนะครับ เป็นงานของลุงป่าไม้นะครับ ลุงก็ อุดหนุนนะครับ ช่างบ้านๆนะครับ เล่มนี้นะครับมีดแคมป์นะครับ มาดูความคมนะครับทดสอบความคมกันนิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ คมหวานเจี๊ยบเลยนะครับแต่กระดาษหวานเจี๊ยบนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ากว้างก็ ประมาณสองนิ้วนะครับ นิดๆนะครับ กว้างประมาณสองนิ้วกว่าๆนะครับ อบชุบก็ตามสูตรของช่างนะครับ เปิดคมก็เป็นรูปตัววีนะครับ ทดสอบฟันไม้กันครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับ ติดไม้ดีมากเลยนะครับ นี่ครับ ลุงป่าไม้ก็เอาแกจะไปฟันนะครับ ฟันแกบอกว่า อ่าทำให้มันคมแข็งๆหน่อยนิดนึงนะครับ ติดไม้ดีนะครับ ติดไม้ดีนะครับ ไม้ที่ผมทดสอบก็เป็นไม้นี่ ที่เขานิยมเอาไปแข่งขันนะครับ นี่ฟันตรงฟันตาได้หมดนะครับ มีดดีนะครับ นี่มีดแก ติดไม้ดีมากเลยครับ คมแข็งปกเลยครับ นี่ ครับโดนตาโดนอะไรก็ไม่เป็นไรครับ นี่ นี่ ฟันกระจายนะครับ นี่นะครับ โดนตาก็ไม่เป็นไรนะครับนี่โดนตาไปแล้วครับ เข้าไปซุบๆแล้วครับ คมตรงเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับคมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ คมก็ยังหวานเหมือนเดิมนะครับ ชอบกดไลค์มีใจกดแชร์นะครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่างเบิร์ดทำคลิปต่อต่อต่อไปให้ได้รับชมนะครับ นี่ คมจัดนะครับนี่ ประมาณนี้เลย นะครับมีดแคมป์นะครับ ผิวไฟขัดผิวเงานะครับ ประมาณนี้ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ของลุงป่าไม้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ